คนคอบอลขอเสนอ เจ้าชายแห่งอียิปต์โอมามามูช ชื่อของโอมามามูชแนวรุกทีมชาติอียิปต์นับว่าหอมหวนทวนลมไม่น้อยในรอบปีที่ผ่านมา จากการระเบิดประตูอย่างสนุกเกือกให้กับอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเขามีชื่อพัวพันกับหลายสโมสรในยุโรป ก่อนที่มามูชจะตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้วยค่าตัวเบื้องต้นประมาณ 59 ล้านปอนด์ก่อนล่ะครับ มามูชเป็นหนึ่งใน 3 กำลังเสริมชุดใหม่ ถัดจากวิกตอร์เฮสแนวรับดาวรุ่งชาวบราซิเลียน และอับดูโคดีคูซานอฟเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอุซเบกิสถาน ที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเบิกเงินจากซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปมาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เล่นน่าผิดหวังในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล อย่างไรก็ดีครับด้วยวัยเพียงแค่ 25 ปีของมามูชทำให้เขาน่าจะพร้อมสำหรับการใช้งานมากกว่ารุ่นน้องทั้งสองคนแหละครับ ที่ยังมีสถานะเป็นดาวรุ่งอยู่พอสมควร เส้นทางสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษของมามูชผลผลิตจากอะคาเดมี่เยาวชนของวาดีเดกลาในประเทศบ้านเกิดที่กรุงไคโรถือว่าลำบากลำบนมากพอสมควร เมื่อเขาต้องออกไปสู่ยุโรปตั้งแต่อายุยังน้อยแหละครับ จากทีมระดับดิวิชั่น 2 ของอียิปต์เมื่ออายุ 18 ปีเขาสัญญากับทีมสำรองของวอล์ฟบวกในปี 2017 จากนั้นจึงเปิดตัวในอาชีพค้าแข้งอาชีพกับสโมสรในอีก 3 ปีถัดมา พร้อมกับโดนปล่อยยืมให้กับซังเปาลี เจ้าของเรือนร่างสูง 180 เซนติเมตร เบิกสกอร์แรกในทีมชุดใหญ่ให้กับซังเปาลีได้นะครับ ในครึ่งหลังของฤดูกาล 2020-2021 ก่อนจะย้ายไปอยู่สตุตการ์ดแบบยืมตัวในฤดูกาล 2021-2022 ครับ และยิงตีเสมอในนาทีสุดท้ายใส่แฟรงก์เฟิร์ตในเกมเปิดตัวอีกต่างหาก การกลับมาด้วย 3 ประตูใน 21 นัดที่ลงเล่นให้กับสโมสรแห่งชวาเบน อาจจะดูน้อยไปนิดนะครับ แต่มามูชก็ได้รับรางวัลดาวรุ่งแห่งเดือนของบุนเดสลีกาไปถึง 2 ครั้งครับ คือในเดือนกันยายน 2021 และมีนาคม 2022 รวมถึงถูกเรียกตัวติดทีมชาติอียิปต์อีกด้วย มูลค่าของเขาพุ่งสูงขึ้นอีกนะครับ เมื่อยิงประตูชัยได้ในเกมระดับทีมชาติ ในเกมชนะลิเบีย 1-0 ในเดือนตุลาคม 2021 แหละครับ และมีชื่อติดทีมชุดทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2021 ที่มีอันต้องเลื่อนออกไปนะครับ หลังเก็บเลเวลจนได้ที่มามูชถูกเรียกตัวกลับมาสโมสรโวล์ฟบวก และเริ่มทำผลงานได้ทันทีในฤดูกาล 2022-2023 ด้วยการยิงไป 6 ประตูกับอีก1แอสซิสต์จากการลงเล่น 36 นัดในทุกรายการนะครับ ดาวเตะจากแดนฟาโรยังคงสร้างความประทับใจอย่างต่อเนื่องและยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆในการเดินตามเส้นทางของโมซาลาห์ดาวเตะรุ่นพี่ทีมชาติล่ะครับช่วงหน้าร้อน 2023 เขาตกลงย้ายไปร่วมทัพไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและปรับตัวให้เข้ากับฟอร์มอย่างรวดเร็วด้วยการยิงไป 6 ประตูจาก 10 นัดแรกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับรวมถึงอีก 3 ประตูกับอีก 3 นัดในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกไปจนถึงประตูและ 2 แอสซิสต์ในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกส่งผลให้ทีมถล่มชนะไป 5-1 นะครับนั่นทำให้เขาสร้างสถิติสูงสุดในฤดูกาลเต็มในขณะนั้นด้วยการยิงไป 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 14 นัดนะครับสรุปแล้วเขาทำประตูได้ทั้งหมด 16 ลูกจากการลงเล่น 37 เกมในทุกรายการให้กับทีมของกุนซือดิโน่ท็อปโมเลอร์ในฤดูกาล 2023-2024 ครับโดยยิงได้ 2 ประตูในเกมเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 3-3 ในเกมเยือนอูนิโอนเบอร์ลินในสัปดาห์ถัดมานะครับรวมถึง 2 แอสซิสต์และ 1 ประตูในเกมเยือนไฟบวกด้วย แน่นอนว่าฟอร์มของมามูชดึงดูดความสนใจจากสโมสรดังในยุโรปตลอดช่วงซัมเมอร์ 2024 แต่เจ้าชายแห่งอียิปต์ยังเลือกปักหลักอยู่ที่ดอยช์บังอารีนาต่อไป การตัดสินใจครั้งนี้นำไปสู่ฟอร์มอันร้อนแรงและยอดเยี่ยมในช่วงต้นฤดูกาล 2024-2025 อย่างที่แฟนบอลอินซีแดงดำได้ชื่นชมหลังทำประตูและแอสซิสต์ในเกมชนะฮอฟเฟนไฮม์3-1 ในเกมนัดที่ 2 มามูชยิงไป 4 นัดติดต่อกันเป็นสถิติมากที่สุดในลีกด้วยจำนวน 6 ประตูรวมกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยหลังจากลงเล่นไปเพียง 5 นัดอีก 2 ประตูและ 2 แอสซิสต์เกิดขึ้นในเกมกับโฮชไตน์คีน 4-2 ในนัดที่ 5 นะครับตามด้วยประตูในเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตชนะเบซิกตัส 3-1 ในเกมยูโรปาลีกที่อิสตันบูลอีก 4 วันต่อมาด้วยล่ะครับดูเหมือนว่าแข้งจากแดนฟาโรจะ up level ขึ้นไปอีกระดับทั้งการเล่นที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ไม่กลัวการสับไกยิงหรือจะเป็นตัวรุกด้านข้างโดยใช้ความเร็วและพละกำลังในการสร้างความอันตรายจากทุกพื้นที่นะครับด้วยสายสัมพันธ์ของโมซาลาห์ทำให้มามูชมีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่พักใหญ่ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ปฏิเสธความสนิทสนมนี้นะครับเราติดต่อกันอยู่การติดต่อระหว่างนักเตะอียิปต์ในลีกยุโรปนั้นดีมากเราสนับสนุนซึ่งกันและกันเพราะเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในลีกยุโรปไม่ใช่เรื่องง่ายซาลาห์สามารถกลายเป็นหนึ่งใน3นักเตะที่ดีที่สุดในโลกนั่นคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผมและเป็นสิ่งที่ผมอยากจะไปให้ถึงเช่นกันมามูชกล่าวกับเว็บไซต์ซังเปาลีเมื่อถูกถามเกี่ยวกับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งทวีปแอฟริกัน2สมัยนะครับสุดท้ายแล้วมามูชก็ได้เดินทางตามรุ่นพี่สู่พรีเมียร์ลีกหากเป็นถิ่นอิสแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังเร่งมือซ่อมสร้างทีมใหม่หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ดาวเตะวัย 25 ปีย้ายรังด้วยค่าตัว 59 ล้านปอนด์หลังจากทำงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทีมงานของเป๊ป กวาร์ดิโอลานับเป็นแข้งรายที่ 3 นะครับต่อจาก 2 แนวรับดาวรุ่งอย่างคูซานอฟและเฮสที่ย้ายมาในเวลาไล่เรียกกันนับเป็นการเดินทางก้าวใหญ่สำหรับเด็กหนุ่มจากไคโรที่โชว์ฟอร์มเตะตาไรอันกิกส์ตำนานปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทัวร์นาเมนต์เยาวชนของยูเอฟ่าก่อนประเดิมทีมชุดใหญ่ของวอล์ฟบวกในอีกไม่กี่ปีต่อมา กิกส์ซึ่งขณะนั้นเป็นนักวิเคราะห์ของยูเอฟ่าเห็นศักยภาพของมามูชในการแข่งขันรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีที่ดูไบและได้บอกกับเอเจนต์ส่วนตัวถึงดาวรุ่งฝีเท้าน่าสนใจรายนี้ซึ่งเอเจนต์ก็แจ้งให้กับปีแอร์ลิตบาสกี้หัวหน้าฝ่ายสเกลของวอล์ฟบวกได้รับรู้มามูชมีความเร็วมากในเวลานั้นเขากล้าเสี่ยงแข็งแกร่งด้านเทคนิคและทำสิ่งที่น่าประหลาดใจบางอย่างเขาถือเป็นเพชรน้ำงามอีกเม็ดอย่างไม่ต้องสงสัยลิตบาสกี้ตำนานปีกของโคโลนและทีมชาติเยอรมันกล่าวในภายหลังนะครับวอล์ฟบวกเชิญมามูชซึ่งอายุ 17 ปีในตอนนั้นไปทดสอบฝีเท้าและเซ็นสัญญาเข้าอะคาเดมี่ของทีมเยาวชนในเวลาต่อมาลองนึกภาพดูสิเขาย้ายจากไคโรไปวอล์ฟบวกนั่นเป็นโลกที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเขาแค่อยากลงเล่นนี่คือนักฟุตบอลจากข้างถนนทั่วๆไปเมื่อเขามาในระบบที่เน้นการจ่ายบอลมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันลิตบาสกี้กล่าวเสริมนะครับย้อนไปในปี 2021 มามูชถูกปล่อยยืมตัวไปซังเปาลีและสตุตการ์ดก่อนจะย้ายจากวอล์ฟบวกไปแฟรงก์เฟิร์ตในรูปแบบของฟรีเอเจนต์ปี 2023 ตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบัน แม้บอร์ดอินซีแดงดำไม่อยากเสียดาวยิงตัวกลั่นในตอนกลางฤดูกาลแต่ที่สุดพวกเขาก็ปฏิเสธเงินตอบแทนจากแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ลง ทิ้งไว้เพียงสถิติ 37 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์จากการเล่น 67 นัดไว้เบื้องหลัง ในเวลาเดียวกันนักเตะอียิปต์ก็ต้องขอบคุณแฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิโน่ท็อปโมเลอร์ผู้จัดการทีมที่ทำให้เขาแสดงศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดเขากล่าวอำลาแฟนบอลหลังจากทีมชนะดอร์ทมุนด์2-0 โดยมามูชไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ตามคำขอของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและได้กล่าวคำอำลาต่อหน้าแฟนบอลจากนั้นเพื่อนร่วมทีมก็ฉลองให้กับหนึ่งในดาวโรจน์แห่งลีกยุโรปในฤดูกาลนี้ที่ยิงไป 20 ประตูจาก 26 นัดให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแหละครับสถิตินั้นแบ่งเป็น 15 ประตูในบุนเดสลีกาที่เหลือเกิดขึ้นในบอลถ้วยซึ่งราฟาเอลโฮนิกสไตน์กูรูฟุตบอลเยอรมันให้คำจำกัดความกับ BBC Sport ไว้ว่า เขาเป็นคนที่มีพลังมากเล่นเป็นกองหน้าตัวริมเส้นที่ขยับเข้ามาเล่นตรงกลางได้ บางคนเปรียบเทียบเขากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์บางทีเขาอาจจะไม่ได้เก่งกาจหรือระเบิดพลังได้เท่าแต่การจบสกอร์ของเขานั้นเหลือเชื่อมากที่เหลือคือการปรับตัวเข้ากับระบบใหม่จากแนวทางที่ท็อปโมเลอร์อดีตผู้ช่วยของยูเลียนนาเกลส์มันที่บาเยิร์นมิวนิกมองว่ามามูชไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มความสามารถที่สโมสรอื่นทำให้เขาเล่นได้ทั้งปีกและหมายเลข10ในบางครั้งขณะที่เป้าหมายแท้จริงของเขาคือกองหน้านอกจากนี้มามูชยังยืนเป็นหมายเลข9คนเดียวอยู่บ่อยๆในฤดูกาล 2023-2024 ที่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและเล่นแนวรุกคู่รวมกับอูโกเอกิติเก้ในฤดูกาลนี้ทั้งสองแผนการเล่นมามูชแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในแท็กติกไม่ว่าจะเป็นยืนในพื้นที่ระหว่างแนวรับหรือวิ่งจากแนวลึกเพื่อเล่นงานกองหลังอย่างเหมาะเหม็งขณะเดียวกันก็มีความเยือกเย็นทั้งในและนอกกรอบเขตโทษการประสานงานกันกับจอมปั้นเกมอย่างมาริโอเกเซ่ผู้มากประสบการณ์นั้นรวมถึงฟูลแบ็กและปีกไปจนถึงกองหน้า2คนในการสลับตำแหน่งกันที่แน่ๆคือการเข้ามาเสริมแนวรุกที่มีกองหน้าหลักเพียงคนเดียวนั่นคือเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นับตั้งแต่ฮูเลียน อัลวาเรสย้ายออกไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองแน่นอนว่ามือสังหารเบอร์หนึ่งของทีมยังคงเป็นฮาแลนด์ซึ่งเพิ่งขยายสัญญาไม่นาน 9 ปีครึ่งโดยดาวยิงนอร์วีเจียนถูกเปลี่ยนตัวออกเพียง2ครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกหากไม่เช่นนั้นเขาก็ลงเล่นทุกนาทีในฤดูกาลนี้การใช้ผู้เล่นนอร์เวย์โดยไม่มีช่วงพักคือแนวทางที่เป๊ปรู้ดีว่าสุ่มเสี่ยงเกินไปกับอาการบาดเจ็บนะครับดังนั้นมามูชจึงเข้ามาแบ่งเบาภาระในแนวรุกหรืออาจจะเล่นกับฮาแลนด์หรือโยกออกไปเป็นปีกได้พร้อมกันด้วยความสามารถรอบด้านที่ถือเป็นข้อได้เปรียบขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ได้เงินก้อนใหญ่สำหรับการเสริมทัพในอนาคตหรืออาจจะปั้นดาวรุ่งมาแบบเดียวกันอย่างที่เคยทำกับลองดานโคโลมูอานีกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่โยกไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยราคา 85 ล้านยูโรในปี 2023 นะครับหรือก่อนหน้านั้นคือลูก้าโยวิชกองหน้าเซอร์เบียที่เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโรในปี 2019 และเซบาสเตียนอัลแลที่ออกไปสู่ทีมเวสต์แฮมด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์แม้หลายคนจะประสบปัญหาหลังย้ายออกจากแฟรงก์เฟิร์ตไปแต่แฟนบอลทีมเรือใบยังคงเชื่อมั่นว่าภายใต้การปลุกปั้นของกุนซือสมองเพชรอย่างโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอลาดาวเตะอียิปต์น่าจะฉายแววสดใสและช่วยทีมได้พอสมควรนะครับคอบอลคิดว่ามามูชจะแจ้งเกิดกับซิตี้และกลายเป็นดาวดวงใหม่ได้หรือไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม